หนังสือเสียงเรื่องคุณโสภาป่วนเมือง ประพันธ์โดยวริษฐา ก่อนฟังคลิปนี้ฝากทุกท่านกด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานต่อไปของวริษฐาด้วยนะคะ คุณโสภาป่วนเมืองตอนที่ 13 โดยวริษฐา อะไรกันวะในการ จู่ๆนายก็จะเลิกล้มความคิดที่จะไล่ล่าแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองลงเสียกลางคันอย่างนั้นน่ะ สิทธิ์เข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันพูดเมื่อปฏิการได้บอกแก่เขาไปว่าไม่ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวใดๆกับแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองอีกต่อไปแล้วสาเหตุก็เพราะเป็นคำขอที่มาจากวิรันตีหล่อนกำลังเริ่มที่จะแคลงใจต่อเขามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกับเรื่องผู้หญิง เขายอมรับว่าเขาเองก็พึงพอใจในความงดงามของแพรวพิลาสมากเลยทีเดียวแต่ด้วยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายชาตรีเช่นกับเขาเมื่อจะมีวิรันตีเป็นเจ้าของหัวใจอยู่คนหนึ่งแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะแบ่งปันหัวใจไปให้กับผู้หญิงอื่นอีกต่อไป เขาควรที่จะหยุดอยู่เพียงแค่วิรันตีเพียงผู้เดียว และสำหรับเรื่องทางครอบครัวของวิรันตีนั้น ปฏิการยังเชื่ออีกด้วยว่าสักวันหนึ่งหล่อนก็คงจะมองเห็นความจริงใจของเขาและไว้เนื้อเชื่อใจเขาจนถึงกับยินยอมพาเขาไปกราบบิดาของหล่อนจนถึงบ้านในสักวันหนึ่งข้างหน้า ใช่ในสิทธิ์ ฉันมาคิดคิดดูแล้วนะระหว่างแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองกับพวกเราน่ะมันแตกต่างกันมากนักฟ้ากับดินน่ะเลิกคิดที่จะแก้แค้นหรือญาติดีกับแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองเถอะนะ สิทธิ์ยืนกำหมัดแน่นขบเคี้ยวเคี้ยวฟันดังฮึดฮัดด้วยความเจ็บแค้นดั่งราวกับถูกกรีดเฉือนดวงใจ สิทธิ์กำลังคิดไปว่าบางทีเขาเองก็อาจจะจบลงที่บุษริน แม้ว่าหล่อนนั้นจะมีอาชีพที่หลอกลวงผู้ชายแต่เขาก็ยังเชื่อว่าหล่อนนั้นจะต้องมีเหตุผลอันสมควรไม่เช่นนั้นแล้วผู้หญิงสวยๆมีการศึกษาอย่างกับแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองจะกล้าเอาศักดิ์ศรีของเจ้าหล่อนมาแลกกับอาชีพที่สังคมรังเกียจเช่นนี้แน่ ไม่ได้นะในการ นายจะเลิกล้มความคิดที่จะญาติดีกับแก๊งคุณโสภาป่วนเมืองไม่ได้เด็ดขาดนายลืมไปแล้วหรือว่าพวกเธอน่ะไม่ใช่โสเภณีตัวจริงแต่เป็นตัวปลอมๆเอาอาชีพนี้ขึ้นมาหลอกลวงพวกผู้ชายบ้ากามนายเองก็เป็นคนที่ชอบให้โอกาสแก่คนอื่นๆแล้วทำไมกับแก๊งคุณโสภานายจะไม่คิดให้โอกาสแก่พวกเธอบ้างล่ะวะสงสารลูกผู้หญิงตัวเล็กๆที่ต้องหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวบ้างเถอะนะวะ ศิษย์สาธยายเสียยืดยาวด้วยน้ำเสียงอันเว้าวอนสีหน้าโศกเศร้าชวนสมเพชพาให้ปฏิการต้องพลอยใจหายวาบขึ้นมาเสียเฉยๆครั้นสังหรณ์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจบอกได้ว่าเหตุผลใดหรือจะเป็นประโยคท้ายของศิษย์ เขาเคยให้โอกาสแก่ผู้อื่นมากมายแล้วกับแก๊งคุณโสภานั้นเล่า นี่เขากำลังจะให้ความริษยาที่มีกับใจของวิรันตีกลับมาย้อนย่อเขาให้ต้องสะท้อนไปถึงแพรวพิลาศแล้วหรือไงกัน วิรันตีคือผู้หญิงที่มีดีอยู่เพียงไม่กี่อย่างคือความสวยกับงานบนเตียงนอนและที่เหลือคือสิ่งที่เขาเองก็ไม่ปรารถนาที่จะได้พบเห็นในตัวของหล่อน แต่ถึงกระนั้นเขาก็จะพยายามฝึกหัดหล่อนให้เพียบพร้อมด้วยคุณงามความดีเช่นกับหญิงอื่น และกับแพรวพิราชเล่าเขาควรที่จะทำเช่นไรกับเจ้าหล่อน เมื่อสิจะพยายามรบเร้าเขาให้เขาต้องติดต่อกับเจ้าหล่อนก็เพื่อหัวใจของสิทธิ์เองกับหัวใจของฉลบชไลที่ถูกแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองลักขโมยไป ยอมรับว่าแก๊งยายคุณโสภาป่วนเมืองก็มีเสน่ห์รุนแรงเอาการอยู่เหมือนกันแม้แต่เขาหากจะไม่มีวิรันตีเข้ามาขวางกั้นเขาเองก็ต้องเผลอใจไปกับแพรวพิราชอยู่เหมือนกันขนาดจะพยายามยับยั้งหัวใจแล้วเชียวก็เกือบจะวิ่งไล่คว้าเอาหัวใจกลับคืนมาให้แก่วิรันตีแทบจะไม่ทัน นายมีห่วงอยู่กับคุณวิของนายใช่ไหม สิทธามน้ำเสียงคาดคั้นน่าเครียดในวูบความรู้สึกอันนั้นของปฏิการรู้สึกใจหายวาบลางสังหรณ์บางอย่างบังเกิดขึ้นอย่างยากที่จะเข้าใจได้เขายังคงมีห่วงอยู่กับวิรันตีจริงหรือยังแคลงใจอะไรในบางสิ่งบางอย่างในตัวของหล่อนกันแน่หรือจะเป็นความรับผิดชอบแต่ก็ต้องจำใจต่อไปกับสิทธิ์ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ใช่ ฉันยังมีห่วงอยู่กับคุณวิ ฉันไม่อยากที่จะมีปัญหาใดๆกับเธอที่สืบเนื่องมาจากเรื่องผู้หญิงคนอื่นๆสิ้นเสียงตอบของปฏิการสิทธิ์จึงใช้สายตาจ้องมองเพื่อนรักด้วยแววเวทนาสงสาร วิรันตีคือใคร บ้านช่องห้องหออยู่ที่ใดกัน แม้แต่ตัวของปฏิการเองก็ยังไม่รู้ ซึ่งวิรันตีกับแพรวพิราชก็ไม่แตกต่างไปจากกันเลยในเรื่องความลับ บางทีแพรวพิราชก็ยังจะมีช่องสว่างให้เขาและปฏิการได้แลเห็นบ้างอีกด้วยก็ตรงที่เจ้าหล่อนนั้นคือนักศึกษาที่ใช้อาชีพหลอกลวงผู้ชายบ้ากามนำเงินมาใช้เพื่อการเรียนมีที่พักอยู่ณที่แห่งหนตำบลใด แต่กับวิรันตีแล้วคือความมืดมน ห่วงคุณวิ ทั้งที่นายเองก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณวิคือใครลูกหลานใครงั้นหรือวะ สิทธิ์ถามอีกน้ำเสียงพลอยขุ่นไปกับในตาเขียวๆนั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันนายไม่เกี่ยว พูดจบปฏิการก็เดินหนีหน้าสิทธิ์ไปยังบันไดและก้าวขึ้นไปอย่างรวดเร็วปล่อยให้สิทธิ์ต้องนั่งคับแค้นใจอยู่เพียงผู้เดียวและเมื่อต้องอยู่คนเดียวสมองของสิทธิ์จึงทำงานอย่างหนักคิดอะไรต่อมีอะไรไม่ตกเสียเรื่องเดียวจะให้เลิกล้มความคิดที่จะตามล่าแก๊งคุณโสภาป่วนเมืองเช่นกับปฏิการเขาก็ไม่อาจที่จะทำใจได้เพียงแค่คิดอย่างรู้สึกเจ็บตรงหัวใจเข้าเสียแล้วเจ็บราวกับจะถูกใครใช้ของมีคมกรีดลงกลางใจก็ไม่ปานแววตาใช้ความกังวลและร้อนรนมากยิ่งขึ้นแม้จะพยายามข่มความรู้สึกกระวนกระวายก็ยิ่งพุ่งแรงยิ่งขึ้นจนต้องใช้สายตามองไกลออกไปทางด้านหน้าต่างห้องโถงด้วยแววตาอันขมขื่นสะท้าน แล้วสิทธิ์ก็ต้องยิ้มออกมาได้อีกครั้ง เมื่อร่างสูงของฉลบไฉลเพื่อนรักของเขาอีกคนกำลังก้มหน้าก้มตาเปิดประตูรั้วบ้านอยู่พอดีเพื่อที่จะนำรถเข้ามาเก็บยังโรงเก็บรถภายในบ้าน ถือว่าสวรรค์ยังเมตตาอยู่กับเขามากเลยทีเดียว เขาเองก็ไม่น่าที่จะลืมฉลบไฉลเพื่อนรักคนนี้ไปได้เลยเพราะในเวลานี้แล้วคงมีเพียงฉลบไฉลเพียงผู้เดียวนี่แหละที่มีหัวอกอันเดียวกับเขาคือหลงรักแก๊งคุณโสภาป่วนเมืองเสียจนหัวปรักหัวปรำด้วยกันทั้งคู่ ไม่นานเกินรอร่างสูงของฉลบไฉลก็ได้ก้าวเข้ามาในห้องโถงและเดินตรงไปยังบาร์เหล้าก่อนที่จะเดินมาหาร่างของสิทธิ์ที่ยังคงนั่งรอเขาอยู่อย่างใจร้อนรน แต่สิทธิ์ยังพยายามข่มใจเพื่อรักษาฟอร์มของเขาไว้ก่อน ฉลบไฉลยืนดื่มน้ำอยู่ตรงหน้าบาร์เหล้าครู่ใหญ่ๆแล้วจึงเดินมาหย่อนกายลงกับโซฟาตัวที่ใกล้กับสิทธิ์จ้องมองหน้าสิทธิ์อย่างพินิจก่อนที่จะเดาสุ่มออกไปว่า นายมีปัญหาที่บริษัทของนายหรือเปล่าวะดูสีหน้าไม่ค่อยจะดีเลยน่ะ งานที่บริษัทของฉันดีมากทำกำไรจนคุณพ่อคุณแม่ของฉันยังยกนิ้วโป้งให้ฉันด้วยนะวะ สิทธิ์บอกน้ำเสียงขมขื่นสั่นสะท้านแววตาเลื่อนลอยคล้ายจะเก็บทุกข์ของคนทั้งโลกไว้กับใจเพียงผู้เดียว สามสายตาของสิทธิ์ยังคงถ่ายทอดความรู้สึกหลายๆอย่างและก่อให้เกิดความสังหรณ์บางอย่างวูบขึ้นในอกของฉลบไฉล เออ ฉันก็ลืมไปว่านายน่ะบริหารงานเก่งอยู่แล้ว งั้นมันอะไรกันวะที่ทำให้นายต้องมีสีหน้าเหมือนคนอมทุกข์ไว้อย่างนี้น่ะ ฉลบชลายถามอีก เรื่องผู้หญิงว่ะ สิทธิ์บอกน้ำเสียงขมขื่นแววตาเลื่อนลอยคล้ายจะนึกทบทวนย้อนไปหาความหลัง เรื่องผู้หญิง แล้วใช่แก๊งคุณโสภาหรือเปล่าวะ ฉลบชลายถามน้ำเสียงเศร้าระคนตื่นเต้นฟังดูเป็นน้ำเสียงที่แปลกๆแฝงในตาอันลึกซึ้งจนอีกฝ่ายรู้สึกระแวงขึ้นมาอย่างประหลาด ความรู้สึกอ้างว้างกลับคืนเป็นความอบอุ่นความน้อยใจเกิดขึ้นชั่วแวบแล้วอาจหาญ ใช่ว่ะแก๊งคุณโสภาป่วนเมือง สิทธิ์พูดได้เพียงเท่านั้นก็เงียบอึ้งไปนานกว่าที่จะทำใจได้อีกครั้งเขาก็ต้องพยายามข่มอารมณ์และความรู้สึกอันห่วงหาอาทรให้เบาบางลงไปด้วยการผ่อนลมหายใจยาวก่อนที่จะกล่าวสิ่งใดขึ้นมาอีก นายฉลบ นายเองก็คงจะรู้แล้วสินะว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้จะเจ็บปวดเท่ากับความรักที่ไม่สมหวังในรักนั่นน่ะ สิทธิ์พูดเสียงเศร้า และยังมีอะไรอย่างหนึ่งในน้ำเสียงนั้นที่ราบเรียบแกมว้าเหวจนทำให้อีกฝ่ายเกิดอาการใจหายวูบลึกไปในท่าทีอันโศกเศร้านั้นของสิทธิ์ นายกำลังจะบอกกับฉันใช่ไหม ว่านายเองก็ตกหลุมรักสาวนางหนึ่งในแก๊งคุณโสภาป่วนเมืองด้วยเหมือนกัน ฉลบชลายพูดเสียงราบเรียบหากแต่ยังมีรอยยิ้มอย่างเยือกเย็นปรากฏขึ้นที่มุมปากแววตามีร่องรอยหมายมาดอยู่เงียบๆสิทธิ์ไม่ตอบอะไร เขาพยักหน้าช้าๆสีหน้ายังคงฉายแววเจ็บปวดอยู่อย่างลึกๆนายสิทธิ์ นายกับฉันมันก็หัวอกเดียวกันนะเรามาร่วมมือกันดีไหม ฉลบชลายถามดวงตาคู่คมมีรอยวาดหวังอยู่อย่างเต็มเปี่ยมใบหน้าที่โศกเศร้าอยู่เมื่อครู่เริ่มมีแววยิ้มแย้มขึ้นมานิดๆอย่างพยายามซ่อนความรู้สึกทั้งปวงไว้อย่างมิดชิดร่วมมือยังไงหรือในสิทธิ์ เสแสร้งถามด้วยใบหน้าที่เฉยชาทางที่ใจนั้นเต้นโครมครามสิทธิ์จึงตัดสินใจพูดความจริงทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคุณโสภาป่วนเมืองทั้งหมดให้แก่ฉลบชลายฟัง แม้กระทั่งเรื่องที่พักอาศัยของแก๊งคุณโสภาป่วนเมืองตลอดจนเรื่องที่เจ้าหล่อนทุกคนยังคงเป็นนักศึกษาอยู่ สร้างความปลาบปลื้มให้แก่ฉลบชลายเป็นอย่างมากสตรีที่เขาหลงรักอยู่นั้นใช่ว่าจะต้อยต่ำเกินไป กว่าที่เขาจะรับได้ซ้ำเจ้าหล่อนยังมีคุณงามความดีหลายๆประการที่เหนือไปกว่าคนรักของปฏิการเสียอีกเหนือกว่าก็ตรงที่เขายังได้รับรู้ว่าคนรักของเขานั้นพักอาศัยอยู่ณที่แห่งใด และก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรอีกต่อไปแล้วหากเขาและสิทธิ์จะคิดตามล่าเจ้าหล่อนไปจนถึงอพาร์ตเมนต์ที่เจ้าหล่อนพักอาศัยกันอยู่ ฉลบชไลจ้องมองใบหน้าสิทธิ์แล้วจึงยิ้มให้แก่กันด้วยแววตาเต็มตื้นขึ้นมาแวบหนึ่ง พรุ่งนี้ นายช่วยพาฉันไปหาแก๊งคุณโสภาป่วนเมืองด้วยนะ คิดเสียว่าทำบุญครั้งใหญ่กับคนมีความรักสักครั้งเถอะนะ ฉลบชไลพูดดวงตามีแววมาดหมาย สิทธิพยักหน้าอย่างเข้าใจในรักทั้งของเพื่อนรักและเขาเองคงไม่มีใครที่ไหนอีกแล้วที่จะเข้าใจกันและกันได้มากมายเท่าสิทธิ์และฉลบชไล ต่อเมื่อจะมีใจ ที่ไปในทางเดียวกันแล้ว สิทธิ์กับฉลบชไล ก็คงจะไม่ปล่อยให้เวลาต้องเลยผ่านไปอย่างสูญเปล่าประโยชน์ เขาทั้งสองก็คงจะรีบตามล่าตามหาหัวใจของเขาทั้งสองที่ถูกแก๊งคุณโสภาป่วนเมืองลักขโมยเอาไปด้วย ในหนนั้น ใช่ว่าแก๊งคุณโสภาจะลักขโมยไปเพียงทรัพย์สินหรอกนะ แต่ก็ยังคงมีหัวใจของเขาทั้งสองติดไปด้วยก็ยังอยากจะรู้เหมือนกันว่าหัวใจของแก๊งคุณโสภานั้นจะตกหล่นอยู่กับเขาทั้งสองด้วยหรือไม่ถ้าหากจะตกหล่นอยู่กับเขาทั้งสองก็ถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสของพวกเขาด้วยกันทุกคน ประสิทธิ์ยืนจ้องมองจากระเบียงชั้นบนของตึกลงมายังลานจอดรถที่หน้าตึกด้วยอาการอันคั่งแค้นจนคับอก ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะกระทำให้เขาต้องเจ็บแค้นได้เท่ากับการรอคอยและยิ่งจะเป็นการรอคอยจากหญิงที่เขาปรารถนาจะใกล้ชิดอีกด้วย วิรันตีคือหญิงคนเดียวที่ประสิทธิ์ปรารถนายิ่งนัก หล่อนขับรถหายไปจากบ้านแต่เช้าจรดค่ำแม้เพียงแต่เงาของหล่อนนั้นก็ยังไม่ปรากฏมาให้เขาได้คลายคิดถึง ยิ่งต้องเฝ้ารออยู่เป็นนานเช่นนี้ อารมณ์หึงหวงโกรธแค้นก็ยิ่งพุ่งขึ้นราวกับไฟที่กำลังลุกลามไม่ป่าให้วอดวายไปในพริบตา หรือหล่อนจะได้รับอันตรายใดๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนน แต่หากจะเป็นเช่นกับที่เขาคิด ป่านี้ก็คงจะมีการติดต่อมาจากสถานที่ต่างๆแล้วทั้งโรงพักหรือโรงพยาบาลแต่นี่ไม่ใช่หรือว่า ประสิทธิ์กำมือแน่นกับขอบระเบียงซึ่งประดิษฐ์ไว้อย่างสวยงามด้วยอารมณ์ที่คั่งแค้นเมื่อจะฉุนคิดขึ้นมาได้ว่าวิรันตีอาจจะไปพบเจอกับชายใดเข้าสักคนที่ถูกใจหล่อน และผู้หญิงอย่างวิรันตีนั้น ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าเรื่องผู้ชายหล่อนใช่จะน้อยหน้าใครเสียที่ไหนไม่งั้นก็คงจะไม่ยึดอาชีพค้าบริการมานับแต่ที่เริ่มเติบโตเป็นสาวรุ่นจวบจนมาพบกับเขา และเขาก็ได้ให้ความช่วยเหลือต่อหล่อนมาตลอดในเรื่องเงินเงินทองทอง เมื่อจะสนิทสนมต่อกันมากยิ่งขึ้นด้วยมีเสน่หาเข้ามาเป็นตัวเชื่อมจากลูกค้าที่แสนดีก็เลยต้องกลับกลายมาเป็นสามีของวิรันตีในปัจจุบัน ประสิทธิ์ต้องทอดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอดีตของเขาไม่ว่าจะเป็นภรรยาที่แสนดีอย่างสุจิตราหรือกระทั่งแพรวพิลาศบุตรสาวคนเดียวของเขา ประสิทธิ์ต้องยอมให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่วิรันตีไปจนหมดสิ้น ความรักความเมตตาความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วเหตุใดกันหล่อนจึงกล้าทำกับเขาได้ถึงเพียงนี้ปล่อยให้คนที่รักหล่อนต้องเฝ้ารอคอยชะเง้อแลหาด้วยความรักและห่วงใยจนใจจะขาดตายไปเพราะความลุ่มหลง กำลังคิดที่จะหมุนตัวกลับเข้าห้องและตั้งใจว่าจะขับรถออกตามล่าวิรันตีให้ถึงที่สุดแม้ค่ำคืนนี้จะยังไม่พบหล่อนเขาก็จะไม่ขอขับรถกลับมาบ้านอีกเลย ฉับพลันรถเก๋งคันโก้ของวิรันตีก็ได้แล่นปราดเข้ามาจอดยังโรงเก็บรถในทันทีที่มาถึง ประสิทธิ์จึงยืนค้างคาอยู่กับที่เช่นนั้น เพียงแต่การรอคอยให้วิรันตีเข้ามาง้องอนเขาเหมือนกับทุกๆครั้งที่หล่อนกระทำสิ่งที่ขัดใจแก่เขา ดูเหมือนว่าวิรันตีเองก็จะรู้ตัว เมื่อก้าวลงมาจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วหล่อนจึงรีบพาร่างอันบอบบางสาวเท้ายาวๆเข้าไปยังตัวตึกและรีบก้าวขึ้นบันไดอย่างรวดเร็ว เมื่อจะก้าวเข้ามาภายในห้องนอนแล้ววิรันตี และเห็นร่างอันสูงใหญ่ของประสิทธิ์ยืนหันหลังอยู่ในอาการที่กำลังรอการงอนง้อจากหล่อน ทำไมกิริยาอาการเช่นนี้วิรันตีจะรู้ไม่เท่าทัน ก็เป็นอยู่บ่อยๆทุกครั้งที่หล่อนจะแอบหลบหนีไปหาความสุขกับผู้ชายคนอื่นๆหรือจะเป็นปฏิการและวิรันตีเองก็สารภาพกับใจของหล่อนเองว่านับแต่ที่พบกับปฏิการแล้ว ผู้ชายคนอื่นๆก็พลอยหมดความหมายสำหรับหล่อนไปในทันทีเหลือก็แต่เขากับชายชราที่วิรันตีเองก็ต้องฝืนใจแกล้งทำรักให้แก่เขาไป ต้องยินยอมทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อเงินตัวเดียว เงินที่เปรียบเสมือนกับพระเจ้าแก่วิรันตี วิรันตีเดินเข้ามาทางด้านหลังของประสิทธิ์ ใช้แขนทั้งสองข้างโอบกอดร่างอันสูงใหญ่ของประสิทธิ์ ราวกับจะรักใคร่เสียเต็มประดา คุณประสิทธิ์ขาโกรธวิอยู่หรือเปล่าคะ วิรันตีออดอ้อนเสียงหวาน แขนทั้งสองข้างยังคงลูบไล้ไปทั้งกายของประสิทธิ์ พาให้หัวใจของคนแก่ต้องกระตุ้นเต้นแรงผิดปกติ ความอ่อนหวาน ความวาบหวิวที่วิรันตีมอบให้แก่เขานั้น มันมากเกินกว่าที่จะทำให้ใจโกรธแค้นหล่อนได้อีกต่อไป ประสิทธิ์จึงหันมาสบในตากับวิรันตี วิหายไปไหนมาทั้งวันล่ะครับ รู้ไหมว่าผมเป็นห่วง ทั้งห่วงทั้งระแวงและหึงหวง กลัวว่าจะมีชายอื่นมาแย่งคุณไปเชยชมต่อจากผม ประสิทธิ์พูดเสียงอ่อนหวาน ดวงตาที่จ้องมองมายังใบหน้างามของวิรันตี เต็มเปี่ยมไปด้วยความคลั่งไคล้ วิรันตียิ้มหวาน ร่างของหล่อน พยายามเบียดร่างของประสิทธิ์ แนบสนิทผนึกแน่น ราวกับจะเป็นร่างเดียวกัน และวิรันตีก็รู้สึกวาบหวิวขึ้นทุกๆวินาที แม้ว่าจะเพิ่งสุขสมมากับปฏิการมาแล้วเมื่อตอนกลางวัน แต่เพราะรสสวาทของปฏิการก็ยังดูอ่อนไปสำหรับวิรันตี เสียงลมหายใจของวิรันตีได้ยินถนัดอยู่ข้างหู ก่อนที่หล่อนจะเลื่อนริมฝีปากเพื่อดูดรสสัมผัสจากปลายลิ้นของประสิทธิ์ บอกวิก่อนสิคะว่าคุณประสิทธิ์หายโกรธวิหรือยังนะคะ ปากก็พร่ำถามเขา มือทั้งสองข้างก็คอยขยุ่มแขนของประสิทธิ์ด้วยอารมณ์รันจวนสุดทวิน หายโกรธแล้วล่ะจ้ะ ประสิทธิ์พูดเสียงอ่อนได้เพียงเท่านั้น แล้วไฟในอารมณ์ก็เริ่มผุดขึ้นมาจนได้ เขาจึงอุ้มร่างบอบบางของวิรันตีกลับเข้าไปยังห้องนอน ค่อยๆวางร่างบางนั้นลงกับเตียงนอนอันอ่อนนุ่ม วิรันตีนอนบิดกายไปมาคล้ายจะยั่วยุอารมณ์เขาให้ลุกลามยิ่งขึ้น และอารมณ์ปรารถนาของประสิทธิ์ได้จุดประกายความเร่าร้อน เขารู้ถึงความต้องการของวิรันตีนั้นมีมากเพียงใด คราวนี้เสื้อผ้าที่สวมอยู่กับกายของวิรันตีจึงค่อยๆหลุดไปกองอยู่กับพื้นข้างกับขอบเตียงทีละชิ้นจนเหลือเพียงร่างที่เปลือยเปล่า ผิวพรรณอันขาวนวลของหล่อนพาให้หัวใจคนแก่อย่างประสิทธิ์แทบดับดิ้นไปในวินาทีนั้นๆ หากว่าเขานั้นจะเปลือยกายของเขาเองแทบไม่ทัน จนต้องกลายเป็นกระชากเสื้อผ้าของเขาเองให้หลุดพ้นไปจากกาย